อยากให้ลูกน้อยมีพัฒนาการที่ดีสมวัย มีวิธีเลี้ยงลูกอย่างไรบ้าง สวัสดีคุณแม่ค่ะ ลิซ่าและ ABK Expert แม่มีคำถามหมอมีคำตอบวันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการของลูกน้อยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปคุยกับคุณหมอกันเลย วิดีโอคอลไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณลิซ่าแพทย์หญิงสรินพร มานิสริกุลทิพย์อุดม แพทย์ประจำระบบประสาทและสมองโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
วันนี้นะคะลิซ่ามีคำถามยอดฮิตจากคุณแม่ค่ะว่าเด็กแรกเกิดถึงหนึ่งขวบปีเนี่ยนะคะ เขาจะมีพัฒนาการที่น่าสนใจเด่นๆด้านไหนบ้างคะ
ในช่วงขวบปีแรกค่ะจะเป็นช่วงที่เด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการที่รวดเร็วแบบก้าวกระโดดในแต่ละเดือนเนี่ยเด็กๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อการเคลื่อนไหวการมองเห็นอารมณ์สังคมแล้วก็ทางด้านภาษาซึ่งถ้าเกิดว่าเราให้การสนับสนุนเด็กๆอย่างถูกต้องเนี่ยเด็กๆก็จะเติบโตเป็นเด็กที่มีเรื่องของความจำสมาธิการเรียนรู้ที่ดีและการเข้าสังคมที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเด็กแรกเกิดถึงหนึ่งขวบเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขาควรจะเริ่มตั้งไข่เมื่อไหร่ควรจะเริ่มเกาะเดินหรือว่ายืนคะคุณหมอ
ค่ะในช่วงขวบปีแรกนะคะเด็กๆก็จะมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นอย่างก้าวกระโดดคุณแม่สามารถสังเกตได้ชัดเจนเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชันคอในช่วงสามเดือนในช่วงประมาณสักห้าเดือนเด็กๆก็จะเริ่มมีการเอื้อมมือมาหยิบจับคว้าสิ่งของเริ่มมีการพลิกคว่ำตอนช่วงหกเดือนแล้วก็นั่งได้นานขึ้นในช่วงประมาณสักเจ็ดเดือนในช่วงแปดเดือนเด็กๆก็จะเริ่มมีการคลานแล้วก็เริ่มมีการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่เพิ่มมากขึ้นสิบเดือนมีเรื่องของการเกาะยืนและสามารถเดินได้ในช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือนซึ่งเด็กๆแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีพัฒนาการในขั้นต่างๆเนี่ยช้าหรือเร็วแตกต่างกันคุณหมอที่มีหน้าที่ในการตรวจพัฒนาการหรือว่าคุณหมอที่ฉีดวัคซีนให้น้องๆก็จะมีส่วนในการประเมินว่าเด็กๆเนี่ยควรจะทำพัฒนาการในแต่ละขั้นเนี่ยไม่ควรช้ากว่ากี่เดือนค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องพัฒนาการด้านอารมณ์หรือว่า อี คิว ของเด็กกลุ่มวัยนี้กันบ้างนะคะ คุณหมอคะ เด็กที่อายุแรกเกิดจนถึงหนึ่งขวบเนี่ยค่ะ เขาจะมีพัฒนาการด้านอารมณ์เรื่องไหนที่สำคัญสำคัญบ้างคะ
ในช่วงขวบปีแรกค่ะจะเป็นช่วงที่เด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์เพื่อตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นและสิ่งเร้าต่างๆโดยแบ่งเป็นสองด้านคือเรื่องของการควบคุมตัวเอง self control แล้วก็เรื่องของความมั่นใจตัวเอง self confidence ซึ่งเรื่องของ self control ก็คือเป็นการตอบสนองเมื่อเด็กๆมีความต้องการหรือว่าโดนกระตุ้นเด็กๆอาจจะแสดงออกโดยการที่อาจจะมีร้องไห้มี tantrum ซึ่งสองอย่างนี้เป็นพัฒนาการที่ปกติของเด็กคุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่ตอบสนองอย่างถูกต้อง kind but firm ก็คือให้ความสนใจแต่ว่าก็ต้องมีความมั่นคงในการตอบสนองรวมถึงเรื่องของการควบคุมตัวเองในแง่ของการเรื่องมื้อดึกเรื่องขวดนมเรื่องแพมเพิร์สส่วนในด้านของ self confidence ความมั่นใจตัวเองค่ะลูกจะมีพัฒนาการด้านนี้ดีเมื่อรู้สึกว่าได้รับความรักแล้วก็รู้สึกปลอดภัยจากคนที่ดูแลเวลาลูกเราก็ควรจะรับการตอบสนองด้วยเสียงที่อ่อนโยนแล้วก็มีความสนใจว่าเด็กต้องการอะไร มีการยิ้มให้กำลังใจชื่นชมเมื่อเด็กทำดี เด็กก็จะรู้สึกว่ามีความมั่นใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ทีนี้ถ้าเราอยากจะเลี้ยงลูกให้เขาโตไปเป็นคนที่ happy เราจะต้องทำยังไงนะคะ ต้องถามคุณหมอต่อเลยค่ะ ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีวิธีในการกระตุ้นพัฒนาการด้านอารมณ์ของลูกน้อยได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของลูกค่ะควรจะควบคู่กันทั้งพัฒนาการทางด้านอารมณ์แล้วก็พัฒนาการด้านอื่นๆ เพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน หลังจากที่ลูกคลอดออกมาค่ะ ก็มีการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆควบคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็การเคลื่อนไหวมีการส่งเสริมการพัฒนาการของกล้ามเนื้อทั้งมัดใหญ่แล้วก็มัดเล็กความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การประสานงานของกล้ามเนื้อในการทำงานควบคู่กัน ทางด้านภาษาและการสื่อสารก็มีการส่งเสริมการสื่อสารสองทาง พูดคุยกับลูกเล่านิทาน งดจอหรือว่างดการใช้เรื่องของ screen time เนี่ยในช่วงประมาณก่อนสองขวบ หรือมากกว่านั้นถ้าสามารถทำได้ แล้วก็มีการส่งเสริมด้านของอารมณ์ เรื่องของการควบคุมตัวเอง ความมั่นใจตัวเอง ด้านสังคมการเข้าร่วมสังคมกับผู้อื่น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือไม่ควรจะเร่งรีบจนเกินไป ควรพัฒนาการให้อยู่ในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม
ได้ฟังคุณหมอแบบนี้แล้วนะคะ เห็นได้เลยว่าการเสริมสร้างพัฒนาการของลูกน้อยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีส่วนสำคัญมาก และเราสามารถเสริมสร้างได้ไปพร้อมๆกันหลายๆด้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ได้ข้อมูลความรู้เยอะเลยนะคะ เรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการของลูกน้อยทั้งในด้านการเคลื่อนไหวและก็ด้านอารมณ์นะคะ วันนี้ลิซ่าต้องขอบคุณคุณหมอสรินพรมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะคุณลิซ่า
คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายจริงๆแล้วเรื่องของพัฒนาการของลูกน้อยยังมีอีกหลายด้านเลยนะคะ สามารถเข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอนฟาเบบี้ ดอท คอม เขาแยกแบบละเอียดมากเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึง หก ขวบเลย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเลือกอ่านดูตามช่วงเวลาได้เลย ลิซ่าชอบมากๆ ขนาดว่าลูกคนโตลิซ่า เจ็ด ขวบแล้วนะคะ คนเล็ก สี่ ขวบเนี่ยยังชอบแอบเข้าไปอ่านเลยนะคะ เพราะว่าได้ข้อมูลเยอะจริงๆ แล้วก็ที่ชอบสุดๆ เขามี live chat ด้วยนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถไปคุยแบบสดๆได้เลย เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็พยาบาลของ เอนฟา คอยให้คำปรึกษาเรื่องของพัฒนาการของลูกน้อยแบบฟรีๆเลยค่ะวันนี้นะคะช่วงท้ายของเราใน ABK Expert มีกิจกรรมพิเศษมาอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่ชมคลิปนี้คลิกในลิงก์ในโพสต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ เอนฟาเบบี้ ดอท คอม นะคะ ไปเลือกอ่านข้อมูลที่คุณชอบที่สุดในหมวดพัฒนาการลูกน้อยตามช่วงวัย แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอของคุณนะคะ พร้อมบอกเหตุผลมาด้วยว่าทำไมถึงชอบเนื้อหานี้ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ได้รับเครื่องฟอกอากาศจากไดสันมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และเรายังมีตุ๊กตาพี่อาวี Limited Edition อีก สี่ ตัวด้วย คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ อย่าลืมรีบไปร่วมสนุกกันเลยนะคะ ที่ เอนฟาเบบี้ ดอท คอม ค่ะ